นี่คือสนามฟุตบอลสนามผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะครับ ที่ท่านเห็นไฟสว่างๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าสนามแห่งนี้ใช้เป็นสปอตไลท์รุ่น Superbright สี่ร้อย วัตต์ ซี โอ บี ครับ รุ่นใหญ่ เราอยู่กันที่โรงเรียนหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ พามาดูไฟส่องสนามฟุตบอลครับ สนามแห่งนี้ครับเป็นสนามมาตรฐานผู้เล่น สิบเอ็ด คนครับ แล้วก็ใช้เป็นเสาไฟเสาไฟฟ้าสูง สิบสอง เมตร ติดโคมไฟสปอตไลท์ ซี โอ บี รุ่น สี่ร้อย วัตต์ ทั้งหมดเสาละ สาม โคมนะครับ รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ โคมครับ เสาไฟลูกค้าใช้เป็นเสาไฟฟ้าครับ ความสูง สิบสอง เมตร ปักลงข้างสนามฝั่งละ สี่ เสานะครับ แล้วก็แยกเบรกเกอร์เป็น สอง เซตนะครับ เซตละ สิบสอง โคมนะ โดยการติดตั้งก็จะใช้เป็นสายไฟฟ้านะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการดูแลรักษานะครับ ทำไมต้องเลือกใช้เป็นหลอด ซี โอ บี Superbright สี่ร้อย วัตต์นะครับ เพราะว่าไฟรุ่นนี้นะครับ ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงลดภาระเรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟ เพราะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่านะครับ มีมาตรฐานกันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบห้า ขึ้นไป โดยเฉพาะคุณภาพนะครับ ได้มาตรฐานมอกด้วยนะครับ ไฟจึงทนทานและก็สว่างใช้งานแล้วยาวนานเลยนะครับ ช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของจ้างช่างนะครับ ในการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ด้วยมุมกระจายแสง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ไฟส่องพุ่งไกลมากๆครับ ใครอยากได้ไฟดีๆแบบนี้ติดต่อเข้ามาที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดติดตามร้านค้ากดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ